มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง เริ่มลงมือทำวันนี้เพื่อความสุขในวันข้างหน้า ที่มาหนังสือสร้างวินัยทางการเงินกันใหม่ ผู้แต่งเนตรทราย ราชรักษ์ การออมไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เรารู้วิธีคิด และเริ่มต้นวางแผนการใช้จ่ายในแต่ละวัน เราก็จะสามารถที่จะออมเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพียงเริ่มต้นที่จะสร้างวินัยทางการเงินที่ดีให้กับตัวเอง ซึ่งการสร้างวินัยทางการเงินที่ดีนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เราลองมาเริ่มทำด้วยวิธีง่ายๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นนิสัย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายในทุกวัน จะทำให้รู้ว่าคุณมีพฤติกรรมการใช้จ่ายอย่างไรในแต่ละวัน และคุณควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายในทุกๆวันให้เกิดเป็นนิสัย เพราะจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยรู้สัดส่วนการใช้จ่ายของคุณต่อรายรับที่คุณได้ในแต่ละเดือน ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่เป็นการสร้างนิสัยที่ดีทางด้านการเงินให้กับตัวคุณเอง สอง ลองใช้แอปพลิเคชันจดบัญชีรายรับรายจ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนั้นทำได้หลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน ปัจจุบันมีวิธีการบันทึกที่สะดวกขึ้น โดยการใช้แอปพลิเคชันในมือถือ แค่เข้าไปดาวน์โหลด ค้นหาคำว่า Happy Money Application คุณก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งลงมือถือของคุณได้เลย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ข้อดีของแอปพลิเคชันคือ แอปคำนวณให้เสร็จสรรพ และแอปสามารถตั้งค่ารายรับรายจ่ายประจำได้ ถ้าเงินเดือนของคุณออกตรงกันเป็นประจำทุกๆเดือน คุณตั้งรายรับนี้เป็นรายรับประจำได้ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มรายการนี้ใหม่ทุกๆเดือน สาม ตั้งเป้าหมายและสรุปภาพรวมบัญชีทุกสิ้นเดือน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย หากคุณไม่กลับมาทบทวนรายจ่ายของคุณในภายหลัง หลังจากจดบันทึกรายจ่ายในแต่ละวันไปแล้ว ทุกสิ้นเดือนจะต้องนำบันทึกรายจ่ายในแต่ละหมวดหมู่มารวมกัน เราจะได้รู้ว่าสัดส่วนการใช้จ่ายของคุณเหมาะสมแล้วหรือยัง และคุณยังจะได้รู้ยอดเงินคงเหลือและสัดส่วนในส่วนของการออมอีกด้วย หลังจากที่คุณพยายามจัดระเบียบการวางแผนรายจ่ายของตัวเองมาตลอดทั้งเดือนแล้ว สุดท้ายตัวเลขที่คุณเห็นจะเป็นสิ่งที่คอยเตือนสติและควบคุมการใช้จ่ายของตัวคุณเอง การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน จะเป็นตัวช่วยเตือนคุณเองให้ยับยั้งชั่งใจ ระมัดระวังการใช้จ่ายในแต่ละเดือนมากขึ้นอีกด้วยค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆทางด้านการเงินการลงทุนเพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุนมารู้ที่ Maruey